เครื่องผลิตน้ำไมโครบับเบิลมิติใหม่ของการทำความสะอาด พร้อมดูแลขนและผิวหนังของสุนัขตัวโปรดของคุณ ทำความสะอาดขนสัตว์เลี้ยงอย่างหมดจด ด้วยฟองบับเบิลที่ละเอียดระดับไมโคร ขจัดคราบไขมันได้โดยไม่ต้องใช้แชมพู ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขน ทำให้ขนนุ่ม ฟู ไม่จับตัวเป็นก้อน ยับยั้งโรคผิวหนัง ลดผดผื่นคันและกลิ่นสาบ ทำให้ผิวหนังชุ่มชื้น ปลอดภัย ไร้สารเคมี ตัวเครื่องทนทาน น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก สนใจเครื่องผลิตน้ำไมโครบับเบิล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 026335353 และช่องทางออนไลน์ต่างๆ พอดี สินค้าดี การันตีตรงปก